สิ่งที่ทำให้หลายคนไม่ผอมสักที ก็คือหลาย ๆ คนรอที่จะพร้อมถึงจะเริ่มต้นนะครับ จริง ๆ แล้วการที่เราจะดูแลลดน้ำหนักตัวเองเนี่ย ให้เราเริ่มต้นให้ง่ายที่สุดนะครับ อย่างเช่น อาจจะเริ่มลดการกินหวานลดลง อย่างเช่นสมมุติเรากินกาแฟเย็นชาเย็นจากปกติหวานร้อยก็เหลือสักหวาน เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ หรือถ้า ห้าสิบ อยู่ก็เหลือสัก ยี่สิบห้า ค่อยๆลดอย่างเงี้ยนะครับ หรือจากคนที่แบบนั่งอยู่กับที่นานๆ โดยที่ไม่ได้ค่อยขยับ อาจจะเริ่มแบบกินข้าวเสร็จก็พยายามเดินสัก สองถึงสาม นาที ห้า นาที หรือลุกขึ้นมาขยับร่างกายแค่นั้นเองนะครับ หรืออาจจะเริ่มต้นจากตัดขนมหวานหลังจากมื้อที่เรากินข้าวบางคนที่ติดหวาน คือทำให้การเริ่มต้นลดน้ำหนักให้ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้สักที ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือรูปร่างก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักได้เลยนะครับ